ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวจักรยานไฟฟ้าคันแรกของร้าน ก็คือตัว HADOR เอช เอ แปดศูนย์ศูนย์ อี ตัวนี้นะครับผมจะเป็นจักรยาน ไฟฟ้าในการช่วยปั่นที่เป็นไฟฟ้านะครับผมจะได้อะไรไปบ้างดียังไงประโยชน์เป็นยังไงนะครับผมใช้งานประเภทไหนบ้างราคาเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมจักรยานไฟฟ้าก็เป็นอะไรที่น่าใช้ในยุคนี้นะครับผมยุคที่น้ำมันแพงแล้วก็การเดินทางที่สะดวกสบายรวดเร็วกว่าเดิมจากการปั่นจักรยานหรือว่าการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะจักรยานไฟฟ้าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมในยุคนี้ทำไมเพิ่งเอามาขายเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนมันแพงมากๆเลยกว่าจะมีจักรยานไฟฟ้าสักคันหนึ่ง ถ้าเป็นสำเร็จจากโรงงานต้องมีหลักแสนถูกต้องไหมครับผมอย่างเช่นทุกวันนี้คุณก็รู้อยู่นะพวกฟูซัสอะไรต่างๆเนี่ยราคามัน สองสาม แสนนะครับผมกว่าจะได้จักรยานไฟฟ้าหนึ่งคันแล้วก็สมัยเนี้ยมันถูกลงมาเยอะนะครับผมตัวนี้ราคาเพียง สามหมื่นสองพัน บาทจาก HADOR ตัวนี้นะครับ ก็เป็นจักรยานไฟฟ้าที่น่าใช้คันนี้ได้ซื้อนะครับผมร้านผมเนี่ยซื้อไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้ประจำการอยู่ที่ร้านแล้วใครอยากทดลองปั่นก็สามารถเชิญที่ร้านได้นะครับผมทำไมผมถึงซื้อเพราะว่ามันไปกลับบ้านใกล้ๆนะครับผมประมาณกิโลกิโลกว่าเนี่ยผมก็ใช้รถคันนี้ไปเลยนะครับผมแทบไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันเลยไปได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็น้องๆที่ร้านก็ชอบนะครับผมไปกินข้าวกลางวันอะไรกันเขาก็จะยืมรถจักรยานคันนี้ไปก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ไม่เหนื่อยเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ในการช่วยส่งกำลังโอเคขออธิบายก่อนนะครับผมว่าคันนี้มอเตอร์มันทำงานยังไงนะครับผม หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยมันเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยหรือเปล่าแค่เข้าไปแล้วก็บิดแล้วก็ไปนะครับผมไม่ใช่นะครับผมตัวนี้ต้องเป็น pedal ด้วยก็คือคุณต้องปั่นจักรยานด้วยลักษณะการทำงานของมันนะครับผมขอพูดตามภาษาชาวบ้านเลยก็คล้ายๆแบบว่าคุณปั่นจักรยานไปแล้วก็มีคนมาช่วยผลักคุณให้มันไปได้เร็วขึ้นแล้วก็สบายมากขึ้นนะครับผมถามว่าเร็วไหมเร็วสู้เสือหมอบไม่ได้นะครับผมไม่ใช่เน้นความเร็วแต่ว่าเน้นในการสบายในการปั่นแล้วก็การขึ้นเขาที่ดีขึ้นการแบกของที่ดีขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้จักรยานไฟฟ้าสักคันเนี่ยผมขอเสนอก่อนว่ามันสามารถใช้ได้หลายประเภท ประเภทมีใครบ้างนะครับผมผมขอแบ่งเป็นสามประเภทก็คือไฮบริดออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ touring แล้วก็ต่อมาคือ City Bike นะครับผมขอแบ่งเป็นสามประเภทแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าลักษณะของมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปทั้งได้ทั้งสามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือ touring ใช่ไหมครับอย่างที่บอกมาตัวนี้เหมาะสมกับ touring มากเพราะว่าคุณสามารถใส่กระเป๋าใส่ rack ตรงนี้ออกแบบมาให้โดยเฉพาะนะครับผม frame อลูมิเนียมที่แข็งแรงแล้วก็มี rack อะไรต่างๆคุณสามารถใส่ได้นะครับผมด้านหน้าสองใบด้านหลังสองใบอาจจะ turn ข้างบนนี้อีกหนึ่งใบเป็น ห้าใบอ่ะกระเป๋ากล้องตรงนี้อีกหนึ่งใบก็สบายนะครับผมสามารถทัวร์กันได้สบายๆเลยแล้วถามว่าทัวร์ได้ไกลเท่าไหร่นะครับผมโดยปกติทั่วไปคน touring ถ้าแบบว่าสายแบบ slow slow หน่อยนะครับผมท่องเที่ยวเฉยๆก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อวันนะครับ เขาไม่ได้รีบไปอยู่แล้วเขาจะดูวิวอะไรกันไปเรื่อยๆนะสำหรับสาย touring นะครับผมตัวนี้แบตเตอรี่เพียงพอไหมมันมีทั้งหมดอยู่ห้าโหมดนะครับถ้าคุณใช้โหมดที่หนึ่งมันก็จะไปได้เรื่อยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมถ้ามันต่ำกว่านี้มันก็จะช่วยส่งกำลังมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันสามารถปั่นได้สูงสุดเกือบหนึ่งร้อยกิโลนะครับผมแต่ว่าโหมดที่สูงที่สุดก็คือโหมดห้า โหมดห้าตัวนี้ก็จะส่งกำลังได้เร็วขึ้นแล้วก็ปั่นได้เร็วขึ้นนะครับผมเหมาะสำหรับ city bike แล้วก็ไฮบริดสามารถใช้ได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลนะครับผมแล้วก็ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า จะตัดกำลังอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับผมตอนแรกผมก็จะพยายาม up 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 ให้มันเร็วกว่านี้ไปกับเสือหมอบได้ไหมก็ up ได้สูงสุดแค่ สามสิบห้า นะครับผมพอถึง สามสิบห้า แล้วมันก็จะตัดไม่ส่งกำลังต่อนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นกำลังที่คนปั่นอย่างเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้น touring ถือว่าโอเคขึ้นเขาแบกของแบกสัมภาระเต็มที่นะครับผมช่วยคุณประหยัดแรงไปได้เยอะท่องเที่ยวสนุกนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณท่องเที่ยวแล้วอยู่ๆแบตหมดกลางทางคุณก็สามารถปั่นต่อได้เป็นเรื่องปกตินะครับผมก็ปั่นต่อได้ไปถึงเป้าหมาย สถานที่เป้าหมายแล้วก็เราก็เสียบต่อแล้วพรุ่งนี้ก็ไปกันใหม่นะครับผม touring ถือว่า perfect มากสำหรับ touring ก็อย่างที่บอกนะครับผมไฮบริดกับ city นะครับ city ก็คือคุณตื่นมาแล้วคุณอยากจะไปทำงานสถานที่ทำงานคุณก็ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับผมต้องเสียค่าน้ำมันไปตัวนี้ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับผม ชาร์จแบตแล้วก็ปั่นไปได้เลยไม่เหนื่อยอย่างที่คิดเสื้อผ้าไม่เปียกอย่างที่คิดนะครับผมอาจจะมีกระเป๋าเล็กๆอยู่นี่สักไปใส่แล็ปท็อปใส่อะไรนะครับผมเข้าไปทำงานนะครับผมมีไฟให้ไฟตัวนี้ก็เป็นไฟจากแบตเตอรี่นะครับผมเปิดปิดอยู่ที่นี่นะคุณก็สามารถใช้เป็นไฮบริดหรือ city bike ได้ก็ถือว่ามันเป็นรถที่ดีนะผมก็เลือกใช้นะครับผมทำงานเข้าออกบ้านวิ่งซื้ออะไรในบางครั้งนะครับผมผมก็ชอบใช้จักรยานคันนี้เพราะว่ามันปั่นดีปั่นสนุกมากๆเลยแล้วก็องศามันก็คือแบบรถ ทุกประเภทนะครับผมไม่ทรมานมากสามารถใส่เสื้อใส่อะไรไปปั่นได้เลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ปาล์มไบไซเคิลเลยนะว่าคันนี้จะได้อะไรไปบ้างนะครับผม เริ่มต้นจากที่ยางนะยางตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดร้อย ซี นะครับผม เจ็ดร้อย ซี คืออะไรก็คือยางเสือหมอบหรือว่ายางเสือภูเขา ยี่สิบเก้า นิ้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ยางใหญ่ขึ้นสำหรับไปลุยมากๆในการ touring แล้วก็ลุยนะครับผมคุณสามารถใส่ยางเสือภูเขาได้แล้วว่าคุณจะเอาเป็นไฮบริดหรือว่า Adventure Bike ที่เป็น เจ็ดร้อย ซี สามสิบห้า ที่ได้มาตรงนี้นะครับหรือว่าจะให้เล็กลงเป็นแบบเสือหมอบก็ได้แล้วแต่ประเภทของคุณปั่นนะครับผมมันสามารถทำได้ทุกอย่างข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดล้อนะครับผมชุดล้อของมันตัวนี้จะเป็นชุดล้อที่เน้นทนพิเศษก็คือการขึ้นซี่แบบ สามสิบหก ซี่ต่อหนึ่งข้าง โดยปกติทั่วไปเนี่ยจักรยานแบบทนๆหน่อยก็จะเป็น สามสิบสอง ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น สามสิบหก เพราะฉะนั้นคุณสามารถ full load ได้รับน้ำหนักได้มากขึ้นในการ touring นะครับผม เพราะฉะนั้น touring ไม่ต้องเปลี่ยนล้อเลย ล้อนี้ทนมากๆนะครับผม สามสิบหก แล้วก็ด้านดุมด้านหลังนะครับผม ดุมตัวเนี้ยจะส่งกำลังอยู่ที่ดุมด้านหลัง จะใช้มอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม ก็จะเป็นระบบแบบ สามสิบหก โวลต์นะ ก็คือทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเซตไว้ที่ สามสิบหก นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็น สามสิบหก โวลต์ ในอนาคต Palm Bicycle จะพัฒนาต่อแน่นอนนะครับผม เราจะมา develop กันว่าเราทำอะไรมันได้บ้างนะครับผมสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ แบตเตอรี่ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับผม แล้วก็ชาร์จก็ชาร์จอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม ถามว่าชาร์จนานไหมผมก็แนะนำว่าชาร์จข้ามคืนนะครับผมคุณก็เสียบไว้พรุ่งนี้เช้าก็มาปั่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชาร์จไว้นานๆ มันจะชาร์จค่อนข้างนานหน่อยนะครับผม ชาร์จด่วนไม่ค่อยได้ ต่อมานะครับผมคือชุดขับเคลื่อน ด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ก็ได้เพียงหนึ่งคูณแปดนะครับ จาก Altus แปด speed เท่านั้น ด้านหน้าจะมีอยู่ที่ สี่สิบสอง ด้านหลังจะมีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด สามสิบสอง แปด ฟัน หลายคนถามว่า เอ้า ฟันมีแค่ สิบเอ็ด สามสิบสอง จะขึ้นเขาได้ไหม ไม่ต้องห่วงนะครับผม คุณไม่ได้ปั่นขึ้นเขา มอเตอร์จะช่วยผลักคุณขึ้นเขานะครับผม เพราะฉะนั้นเพียงพอไหมเพียงพอไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับผม แค่นี้เดิมๆคุณสามารถ touring ได้เลย จะมีพลังมอเตอร์ที่ช่วยคุณเสมอนะครับผม อนาคตทำได้ไหมทำได้นะครับผม shifter ตีนผีคาสเซ็ตสามอย่างคุณก็สามารถแต่งเพิ่มตามคุณต้องการได้นะครับ ต่อมาคือด้านตัว frame นะครับผม ด้าน frame ตัวเนี้ยที่ได้ไปก็จะเป็นอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับผม เน้นการคงทนแล้วก็สามารถใส่ rack ได้ต่างๆ ข้อดีของมันก็คืออลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นี้มันค่อนข้างทนนะครับผม แล้วก็เหนียว ซ่อนสายหมดทุกที่แล้วนะครับผม หลายถ้าเป็นจักรยานที่ modify นะครับผม เอารถทั่วไปแล้วก็ไปใส่มอเตอร์เนี่ย คุณจะไม่ซ่อนสาย แล้วคุณจะเห็นมอเตอร์ได้แบบชัดเจนมากเลยนะครับผม และที่สำคัญคือมันไม่กันน้ำ อันนี้มันกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับผม อย่างเช่นฝนตกฝนตกอะไรเนี่ย มันไม่มีปัญหานะครับ คุณสามารถปั่นลุยได้เลย มันกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ซ่อนสายเอี่ยมสวยแบบนี้นะครับผม ดูจากภายนอกไม่รู้เลยว่าเป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ต่อมาคือด้าน control นะครับผม ก็คือตัว stem ตัวนี้จะได้ขนาดยาวอยู่ที่ เก้าสิบ slope อยู่ที่ เจ็ด องศานะครับผม มาพร้อมกับแฮนด์ flat bar แบบนี้ยาว เจ็ดร้อย นะครับผม ส่วนด้านตัวเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะเจลจาก HADOR นะครับผม เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนเลยว่าใครอยากจะประหยัดค่าน้ำมันนะครับ อยากจะ touring ไม่ต้องเหนื่อยมาก มีความสุขกับการ touring ใช้เป็น city bike อะไรต่างๆ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยในราคาเพียง สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผม รับประกันมอเตอร์ หนึ่ง ปีเต็ม รับประกันแบตเตอรี่ หก เดือนเต็มนะครับผม จาก HADOR นะครับ ก็สนใจก็สามารถจับจองได้เลยนะครับผม ร้าน Palm Bicycle มีให้ลองปั่นแล้วก็มีจำหน่ายทันทีเลยนะครับผม มี สอง สีให้คุณเลือกดังนี้ โอเค มาพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันนะครับผม เราไปชั่งน้ำหนักกันหนักได้หนักกว่า สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ถ้าถามว่าจักรยานอันนี้น้ำหนักเยอะไหมแน่นอนครับจักรยานไฟฟ้ายังไงน้ำหนักก็ต้องเยอะกว่าจักรยานทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมเพราะคุณต้องแบกแบตเตอรี่แบต มอเตอร์อะไรต่างๆไปนะครับผมแต่ว่า ตอนที่ผมไม่มีแบตแล้วผมลองปิดดูลองปั่นดูมันก็สามารถปั่นได้เหมือนจักรยานทั่วไปนะครับผมแค่หนักกว่านิดนึงแต่ว่ามันสามารถทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ครับผมก็ลากันไปก่อนครับขอฝากตัวไฟฟ้าตัวนี้ไปด้วยนะครับผม HADOR เอช เอ แปดศูนย์ศูนย์ อี นะครับผมของดีในราคาประหยัด สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วอนาคตเราจะมาแต่งกันยังไงทำอะไรได้บ้างกับตัวไฟฟ้าเดี๋ยวอนาคตมาดูกันครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ